จำไว้กันนะ ผาดไว้สิลูก
สี่เก้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ห้าห้าโอ้โห ตัวสวยอ้าวเขียนกลับเขียนกลับอ่ากลับเองได้บ่บัด
ฮะ
ลำบากวะเอามันต้องมันต้องถอยลงเนาะแม่ โอ้เลี้ยวได้ตอนนี้แห้งเถอะวะ โอ้ไหวปะ เขียนออกมากันจังไส บ่โอ้ยกองไว้หั่นก็บ่กองไอ้สินนะ
ตัวสิไปตากไว้พุ่น
ก็กองไว้หั่น
ฝนตกดิยาย
อ้าว ลองมาดู คันเขียนบ่ไหวก็
ตกรถ
อ่าลองมา
บ่เปียกเปียกงานหรอก
โอ้สุดยอดสุดยอด เขียนออกได้เลยบัดสบายเลย
แม่วินมาบ่เคยกินเห็นที่ดอก
อ่าเสียเบาคลิปกูจะส่งกลับไป
แล้วแต่
อย่า อย่าเบาบ้ากูได้คลิปเล่าอยู่เนี่ย
แล้วแต่สิทายบ่ทาย